จะต้องเจอคำถามนี้อยู่บ่อยๆนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้ลูกเต๋ามาบอกสาระดีๆนะคะ ในการเข้าซื้อรถยนต์นะคะ จะต้องเจอคำถามนี้อยู่บ่อยๆนะคะ มีเครดิตไหม มีเครดิตก็คือลูกค้านะคะ มีประวัติการผ่อนชำระหรือกู้เงิน ถ้าลูกค้ามีเครดิต หนึ่ง ปีขึ้นไปเขาเรียกว่าเครดิตดีค่ะ ส่วนคนไม่มีเครดิตก็คือไม่เคยทำธุรกรรมอะไรเลยเกี่ยวกับเรื่องบัตรเครดิตค่อนข้างที่จะออกรถยาก เพราะว่าคนไม่มีเครดิตคือคนไม่เคยทำธุรกรรมมาเลยนะคะ เจ้าหน้าที่ธนาคารเขาเห็นก็ไม่เข้าเงื่อนไขของธนาคารนะคะ อีกเรื่องหนึ่งก็คือแท็กซิ่ง แท็กซิ่งคืออะไร มันเกิดจากหลายสาเหตุนะคะ แท็กซิ่งไม่ว่าจะเป็นเราไปทำธุรกรรมไปยื่นกู้สินเชื่อกู้บ้านกู้รถ แท็กซิ่งมีหลายอย่างค่ะ ใครอยากรู้ต้องโทรหาลูกเต๋านะคะ โทรมาก่อนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นลูกค้ามีเครดิต ไม่มีเครดิต หรือมีแท็กซิ่ง ติดต่อได้เลย ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง ห้า ห้า ศูนย์ สี่ ศูนย์ ศูนย์ ถ้ายังไม่เข้าใจรีบโทรมานะ